อ๋อต่อไปแล้วเหรอครับ ต่อได้แล้วครับ ตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้ต่อได้แล้วเหรอครับ
ไม่ได้
อ๋อ อันนี้เป็นตู้ลำโพงของโซนี่เหรอ โอ้ยังสวยเลยนะ <laughs> จะเอาตัวนี้เหรอครับ
อยากได้ตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ราคา
อ๋อยังไม่รู้ราคาเลย เป็นตู้ลำโพง นะครับสวยของโซนี่นะครับ อันนี้มันเชื่อมต่อได้ไหม
ต่อ YouTube
อ๋อต่อ YouTube ได้เหรอ อ๋อ อ๋ออันนี้มันต่อ สามารถต่อเขาได้เลยเหรอ อืม ต่อได้ไหม เนี่ยครับซื้อแล้วก็ต้องมาลองตรงนี้เลยนะครับ <laughs> ลองกันใหญ่เลยฝั่งนู้น <laughs> ส่วนของ ตู้ลำโพงนะครับนี่ ตู้ลำโพงฝั่งนี้นะครับนะ อันนี้เหมือนเป็น ที่เล่นคัดเสร็จได้ด้วย ดูดิ มันเป็นตู้ลำโพงนะครับ แต่ทำไมเหมือนตู้กับข้าวจังเลยอ่ะ เออเปิดได้เว้ย เออว้า แหมร้ายร้าย <laughs> ข้างในเป็นเครื่องเล่น เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับนี่มีประตูปิดเปิดด้วยนะครับ เออแปลก ไม่เคยเห็นนะเนี่ย ปิดเหมือนตู้กับข้าวเลยนะครับนะ อ๋อ นี่นะครับมันจะมีลำโพงอยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้หน่อยนะครับเป็น ของแบรนด์นี้นะครับ สวย เป็นตู้ลำโพงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนตู้ลำโพงนี้เขาไม่บอกราคานะครับ นี่เขาเปิดฝาให้ดูนะ นี่ เวลามาเลือกกันก็ต้องมาดูแบบนี้นะครับนะ ก็มีรอยแตกบ้างนะ มีรอยแตกตรงนี้ คือตำหนิมีตำหนิมีนะ ตู้ลำโพงก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตามสภาพหรือเปล่า เคนวูดนะครับ เคนวูด ผมอาจจะไม่ได้อธิบายนะครับนะอยากให้เพื่อนๆได้เห็นความ สวยของลำโพงนะครับ ก็เลย อาจจะไม่ได้พูดอะไรนะครับ ของโซนี่นะครับ อันนี้สวยเลย โอ้อันนี้มันลำโพงอะไรวะเนี่ย ลำโพงขนาดเล็กอะ่ะ เออแปลก เป็นลำโพงอะไรเนี่ย เป็นเหมือนสายหิ้วเลยนะครับ มีสายหิ้วเลยนะ ก็อยาก
บอกลูกค้าไม่ต้องโทรเข้ามานะจ๊ะ ทักแชทอย่างเดียวจ้า
โซนี่นะครับ อันนี้
เนี่ยตัวนี้ต่อยูทูบ
อ๋อต่อไปแล้วเหรอครับ ต่อได้แล้วครับ ตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้ต่อได้แล้วเหรอครับ
ไม่ได้
อ๋อ อันนี้เป็นตู้ลำโพงของโซนี่เหรอ โอ้ยังสวยเลยนะ <laughs> จะเอาตัวนี้เหรอครับ
อยากได้ตัวนี้
ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ราคา
อ๋อยังไม่รู้ราคาเลย เป็นตู้ลำโพง นะครับสวยของโซนี่นะครับ อันนี้มันเชื่อมต่อได้ไหม
ต่อ YouTube
อ๋อต่อ YouTube ได้เหรอ อ๋อ อ๋ออันนี้มันต่อ สามารถต่อเขาได้เลยเหรอ อืม ต่อได้ไหม เนี่ยครับซื้อแล้วก็ต้องมาลองตรงนี้เลยนะครับ <laughs> ลองกันใหญ่เลยฝั่งนู้น <laughs> อ่ะดูกันต่อนะครับเดี๋ยวดูลำโพงก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งโน้นนะ ผมให้ชมลำโพงไปเรื่อยๆนะครับ ลำโพงก็อาจจะยังไม่มีราคาแจ้งนะครับเพื่อนๆก็มี Kenwood นะครับ เป็นแบรนด์ดังๆทั้งนั้นแหละแบรนด์สวยๆนะครับ สำหรับท่านที่ชอบเครื่องเสียงแนวนี้ก็ขอเชิญนะครับโกดัง ลัคกี้โฮม นะครับผม <coughs> อันนี้มันเป็นของอะไรเนี่ย เก่ากึกเลยเนี่ยขอบดูดิ สนิมขึ้นเลย ผมให้ดูแบรนด์นะครับ ของยามาฮ่าก็มีนะครับผมร้อนนะครับต้องบอกว่าเพื่อนๆว่าผมร้อนมากนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า <laughs> ผมจะหน้ามืดเลยผมร้อน ยามาฮ่านะครับ Panasonic นะครับ Kenwood นะฮะ Kenwood นะครับเก่ากึกเลย เป็นทรงรูปอย่างนี้ก็มีนะครับ สวัสดีครับ ของโซนี่นะครับโอ้ผมว่ามันลำโพงมันก็ สภาพค่อนข้างจะเก่านะครับนะเก่ามากเลย อืมของยามาฮ่าตัวนี้สวยนะครับเนี่ย ยามาฮ่านะครับ ตัวนี้สวยๆก็จะถ่ายให้ดูนานๆหน่อยนะครับอันนี้ก็เปิด เปิดหน้าให้ดูนะครับนะคู่คู่หนึ่ง ไพโอเนียนะครับ อืมมีเจอโบสตัวหนึ่งนะครับนี่ แบรนด์นี้ค่อนข้างจะหายากนะครับนะ ไพโอเนียนะครับยามาฮ่านะครับ ยามาฮ่าตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมนะ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับที่เขาต่อเมื่อกี้เนี่ย เป็นของโซนี่นะครับ <laughs> ที่ไหนได้ตัวไหนมาเนี่ย
นี่ของของของออนเกียวครับ
อ๋อได้ออนเกียวเหรอ
ออนเกียวตัวเนี้ยเจ็ดสิบวัตต์
โอ
ก็คือ
้
อ่า ก็คือวัตต์วัตต์เยอะอยู่ตัวเนี้ย ต้องต้องลองฟังเสียงดู
อ๋อ <laughs> นี่ต้องคนต้องคนเป็นจริงนะต้องลองได้ ของออนเกียวนะครับ พอซื้อเสร็จแล้วก็มาลองตรงนี้แหละครับนะ นี่ตู้ลำโพงเยอะมากวันนี้นะตู้ลำโพงเยอะ นะครับนี่ ของเดนนอนนะครับ
เจ็ดสิบวัตต์แต่ตัวก่อนของเราที่ยี่สิบวัตต์นะตัวนั้น
ตัวเล็กตัวน้อยก็มีนะครับ อันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ ก็เป็นลำโพงรุ่นใหญ่นะครับ ฝั่งนี้นะครับนะ
อ่า วันนี้วันนี้วันนี้สองพัน
ไพโอเนียนะครับ เนี่ยครับก็เป็นส่วนของเอ่อตู้ลำโพงนะครับ ฝั่งนี้นะครับนะ อ่าหลากหลายแบรนด์นะครับผมอาจจะไม่ให้ดูรายละเอียดมากมายนะครับ เพราะว่า <coughs> มันเยอะจริงๆนะครับ คือจะไล่ทีละตัวนี้ก็น่าจะ น่าจะใช้เวลานานมากเลยนะ ของเคนวูด ไพโอเนียนะครับนี่ สภาพสวยมั่งไม่สวยมั่งก็มีนะนี่ของไพโอเนียนะครับ ไพโอเนียนะครับ เป็นดอกใหญ่เลยตัวนี้นะ ไพโอเนียนะครับ ของยามาฮ่านะครับ คือเท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีของ อ่ายามาฮ่านะครับแล้วของ อ่าออนเกียวนะครับ เขาจะซื้อรุ่นที่เป็นรุ่นเล็กๆนะครับ เป็นตู้ลำโพงเล็กนะครับฟังในบ้านนะครับ ตู้รุ่นใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีคนซื้อเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นส่วนของตู้ลำโพงที่เป็น อ่าตู้ใหญ่นะ อ่ะเดินดูฝั่งนี้อีกนิดนึงก็ได้ครับ บางตัวก็จะเป็น สองจุดหนึ่ง อืม ตู้ลำโพงนี้ไม่มีราคาบอกนะครับนะ ก็ให้ลูกค้ามาเดินดูเองนะครับ ชอบใจก็ซื้อสามารถเอาไปลองเสียงนะครับ ก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วเอาไปซ่อมนะครับ ก็คือ ซื้อแล้วก็ต้องใช้ได้นะครับนะ ใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอานะครับ ช่วงแรกอาจจะราคาหนักนิดนึงนะครับ เพราะว่าของยังมาใหม่อยู่นะครับนี่ ส่วนของ อ่า ตู้ลำโพงนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนะครับ ตู้ลำโพงตัวเล็กนะครับ ฟังในบ้านนะครับ แผ่นซีดีนะครับ ฝั่งนี้นะแผ่นแผ่นเอ่อแผ่นเสียงไม่ได้แผ่นซีดีนะครับ แผ่นเสียง นี่ ฝั่งนี้เป็นของอะไรมั่งก็ไม่รู้เก่ามากเลย วันนี้ผมเดินนานเป็นพิเศษนะ ผมเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะร้อนด้วย อากาศร้อนมากนะครับนะ ฝนไม่ตกแต่ก็ร้อนตับแตกเลย ขออภัยนะครับ ตรงนี้อาจจะมีลมนิดนึงเพราะว่าเขาเปิดพัดลมดูดนะครับ พัดลมระบายแล้วครับนะ ผมอาจจะไม่ได้เจาะจงนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกลำโพงตัวเล็กตัวน้อยนะครับที่ฟังในบ้านนะครับ เป็นลำโพงญี่ปุ่นนะครับตัวเล็ก ผมไม่แจ้งรายละเอียดแล้วกันนะครับฝั่งนี้นะ เป็นลำโพงตัวเล็กๆนะครับ ของ Panasonic นะครับ ของ Onkyo Sony นะครับ โซนี่ พานาไพโอเนียนะครับ โซนี่นะครับ โซนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ เป็นคู่นะครับส่วนมากก็จะเป็นคู่นะครับนะ ของไอว่านะครับ เป็นลำโพงตัวเล็กๆนะครับฝั่งนี้นะฟังในบ้านเป็นลำโพงที่ใช้ฟังในบ้านนะครับก็จะไม่ต้องใช้เสียงมากนะ โซนี่นะครับส่วนมากผมเห็นโซนี่ไพโอเนียนะครับ เอนนอนนะครับ ขออภัยนะครับผมถ่ายอาจจะวูบไปวูบมา ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้คำชี้แนะนะครับคำแนะนำนะครับ ผมต้องบอกว่าผมต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ให้ความ สนใจดูคลิปนะครับคือคนที่เขาแนะนำเขาติดติ่งเราก็คือคนที่ เขาดูคลิปเราละเอียดนะครับนะ แล้วเขาเห็นข้อบกพร่องของเราแล้วเขาก็ตำหนิเรามานะครับผมดีใจนะครับคืออันนั้นหมายความว่าคลิปผมได้รับความนิยม แล้วก็ เป็นคลิปที่คนให้ความสนใจให้ความ ดูแล้วก็แนะนำเรานะครับนี่ ตัวเล็กตัวน้อย เห็นไหม โซนี่ ตัวเล็ก ตัวจิ๋ว ตัวนี้เป็นพวกเล่นเทปคัสเซ็ตนะครับ รุ่นดึกดำบรรพ์เลยดีกว่านะ รุ่นใหม่ๆก็มีนะครับ ผมอาจจะไม่ได้แจ้งรายละเอียดเพราะว่าผมมาถ่ายบ่อยมาก ข้างบนก็มีนะครับ เดี๋ยวจะดูยังไงนะ มีทีวีด้วยนะ มันน่าจะดู น่าจะดูโทรทัศน์ได้ตรงเนี้ยสมัยก่อนนะครับนะ อืมตัวเล็กนะ โอ้ค่ะ จะได้หรือเปล่า โอเคนะครับไป ดูลำโพงฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกลำโพงนะครับ เยอะนะครับเยอะมากเลยเนี่ย นะ ฝั่งนู้นก็เป็นพวกของใช้ต่างๆนะครับฝั่งฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นนะ นะ แล้วก็เป็นพวกแผ่นซีดีนะครับ ดี วี ดี ต่างๆนะครับก็ให้มาเลือกซื้อนะครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับโกดัง ลัคกี้โฮม นะครับ สามารถ at sign เพื่อนนะครับ แอล เอช Audio นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็ได้รับความขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับต้องขอบคุณมากนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ